ย้อนไปตั้งแต่ minecraft หนึ่งจุดสิบหกจุดสองร้อย เวอร์ชัน Release minecraft ได้เปลี่ยนการ render มาใช้เป็น Render Dragon เพื่อที่จะเพิ่มระบบ Ray Tracing กับ ดี แอล เอส เอส เข้ามา แต่สิ่งที่แลกมานั้นคือคนที่ใช้ Resource Pack ภาพสวยนั้นจะไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไป มีสิ่งเดียวที่คุณสามารถจะเพิ่มแสงเงาได้คือการเปิด Ray Tracing และมันก็ต้องใช้การ์ดจอที่รองรับ Ray Tracing เท่านั้น แต่เมื่อเดือนมกราคมวันที่ ยี่สิบสาม มี User GitHub ชาวจีนท่านหนึ่งนามว่า ดี ดี เอฟ แปดหนึ่งเก้าหก ได้สร้าง RTX ทู Deferred ขึ้นมา เป็นการเปิด Deferred Render ใน Minecraft Bedrock ซึ่งจะทำให้การ์ดจอที่ไม่รองรับสามารถพอที่จะ render Ray Tracing บางส่วนขึ้นมาได้ และสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปิด Ray Tracing โดยที่ไม่ต้องใช้การ์ดจอที่รองรับ Ray Tracing ใน Minecraft Bedrock Edition อย่างแรกให้ท่านผู้ชมกดเข้าลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิป แล้วก็พอเข้ามาก็ให้กดเลือกอันที่สองเป็น minecraft RTX ในการ์ดจอที่ไม่รองรับ แล้วก็กดดาวน์โหลดทุกอันทั้งสามอันนี้นะครับ โอเค พอกดโหลดเสร็จแล้วก็ให้กดโชว์ในโฟลเดอร์ แล้วก็กดแตกไฟล์แรกที่เขียนว่า release dot zip แล้วก็ให้กดเข้าไป แล้วก็กด run Bedrock Launcher ก็กด next ไปเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ถ้าอยากจะเปลี่ยนให้ข้อมูลที่จะโหลดเก็บไว้ที่ไหนก็สามารถเปลี่ยนได้ แต่ว่าผมจะไม่เปลี่ยนแล้วกัน ก็กด next ไปเลย ตรงนี้ก็ให้ตั้งเป็นโปรไฟล์ และตรงนี้ให้ใส่เป็น Microsoft Account ที่ซื้อ Minecraft มานะครับ แล้วก็กด Finish ไปเลย พอมาถึงอยู่ในหน้านี้ก็ให้กดไปที่ Installation ครับ แล้วก็ให้กด New Installation แล้วให้เลือกเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดหกสิบสามจุดหนึ่ง ตั้งชื่ออะไรก็ได้ ไอคอนเปลี่ยนก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้ แล้วก็ให้กด Play แล้วก็รอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งโอเค พอโหลดเสร็จแล้วก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ให้กดออกมาเลย แล้วก็ให้กด Windows R เปลี่ยนว่า App Data แล้วก็เข้าไปใน minecraft Bedrock ไปที่เวอร์ชัน แล้วก็ไปที่อันที่ดาวน์โหลดไว้อันเดียว ไปที่ Data ไปที่ Render แล้ว Material นะครับ ก็เปิดค้างไว้ก่อน ให้กลับมาที่หน้าดาวน์โหลด แล้วก็ให้แตกไฟล์ วาย เอส Special Edition Beta หก พอแตกไฟล์มาแล้วก็ให้กดเข้าไฟล์ไป ไปที่ หนึ่งจุดสิบเก้าจุดหกสิบจุดยี่สิบห้า แล้วก็ให้ลากไฟล์ทุกอย่างวางไปเลยนะครับ พอเสร็จแล้วก็ให้แตกไฟล์ RTX to Deferred พอได้แบบนี้ก็ให้กด Launch Minecraft เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ไปเลือก Resource Pack RTX นะครับ ให้ไปที่เว็บ เอ็ม ซี พี เดียว แล้วพิมพ์ไปว่า RTX อันที่คนทำ Material Renderer นั้นแนะนำมาก็คือ Definite พี บี อาร์ นะครับ อันนี้ก็ให้กดดาวน์โหลดได้เลยตามนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็เข้า Setting Global Resource แล้วก็ให้กดใส่ไปได้เลย ตอนนี้ก็มาทดสอบกันเลยนะครับ ก็สร้าง World กันเลย แล้วดูว่ามันจะเป็นยังไง ภาพที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะแนะนำให้ปิดเมฆไปด้วยนะครับ เพราะว่าเมฆมันจะดูไม่ค่อยเข้าท้องฟ้า โอเค ก็ให้ใช้เมฆของ Resource Pack ไปเลยนะครับ ก็จะมาดูบล็อกที่มันมี Reflection นะครับ ก็ออกมาประมาณนี้ก็ดูสวยงามมากๆ แต่ว่าข้อเสียมันคือมันจะเห็นเงามือของเรานั้นลอย แต่ก็ถ้าใครไม่คิดเรื่องมากก็มันก็ไม่เป็นไร ถ้าเปิดเป็นมุมมองบุคคลที่สามก็ยังปกติ แล้วเราก็มาดูในส่วนของน้ำนะครับ ก็มีการสะท้อนอยู่นะครับ ลองลงไปก็ดูดูเหมือนก็จะไม่มีบั๊กอะไรมาก ก็ไม่บั๊กเลยแหละ แต่ว่าก็ถือดูดีอยู่นะครับ ส่วนใครที่คิดว่าผม clickbait หรือโกหกหรืออะไร ก็ผมจะเปิดให้ดูว่าตอนนี้ผมใช้การ์ดจออะไรอยู่ การ์ดจอที่ผมใช้ตอนนี้ก็เป็น จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปแอบเปลี่ยนอะไร ภาพที่ได้จากการที่ลงเมื่อกี้นี้ก็ได้ประมาณนี้